สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้เราจะถักสายกระเป๋าด้วยเชือกร่มแบบสวมหูท่อเกือกม้าค่ะ เชือกร่มที่ใช้นี้ขนาด 2 มิล และหูท่ออันนี้นะคะ จะวัดวงนอกค่ะ ก็จะอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรค่ะ เข็มโครเชต์เราใช้เบอร์ 5/0 ของทิวลิปค่ะ เราจะเริ่มจากการวัดเชือกปล่อยไปให้ยาวเท่ากับตัวท่อแล้วก็ทำปม หลังจากนั้นก็ขึ้น 5 โซ่ ซึ่งในช่วงที่เป็นห่วงเราจะวัดให้พอดีกับช่วงด้ามอวบนี่นะคะ เพื่อเวลาเกี่ยวเส้นเชือกจะได้ง่ายและขนาดวงจะได้เท่ากันค่ะ เมื่อได้ 5 โซ่ก็แทงปิดที่หลักแรกค่ะ เกี่ยวไหมลอดห่วงเลย เอาห่วงไปวัดช่วงอวบของด้าม แล้วก็เลือกแทงเส้นถัดไป เกี่ยวมาลอดห่วงเลย อย่าลืมวัดห่วงที่ด้ามนะคะ จากนั้นก็ทำที่ตะเข็บถัดไป ทำวนไปเรื่อยๆ ชั้นถัดไปนะคะ ก็จะเริ่มเห็นว่าตะเข็บจะตะแคงมาหาเรา ก็ให้เลือกทำงานที่เส้นบนค่ะ ทำวนไปจนสุดปลายเชือกด้านใน แล้วลองสวมกับท่อดูว่าสูงเท่าท่อหรือยังนะคะ โอเค เท่าปากท่อแล้วก็ให้เพิ่ม1โซ่ค่ะ และก็ถักแบบเดิมวนไปจนได้ความยาวตามที่ต้องการค่ะ เมื่อได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วต่อไปจะลดหลักค่ะ ให้ลดแค่ครั้งเดียวนะคะ ตรงคำว่านะคะ ไม่มีไม้เอกนะ ถ้ามีไม้เอกจะอ่านเป็นนะค่ะ <laughs> โอเค เข้าเรื่องงานถักกันต่อจ้า มา เราจะแทงเข็ม2หลักนะคะ เพื่อที่จะทำการรวบแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ก็ถักวนไปตามปกติจนได้ความสูงเท่าท่อค่ะ จากนั้นนะก็ตัดเชือกรนไฟที่ปลายเชือกค่ะ คราวนี้ก็นำปลายสายกับท่อมาขันน็อตให้แน่น เกือกม้าตัวนี้นะคะ มีน็อตเล็กหัวแฉกอยู่2ตัว เราก็จะใช้ไขควงหัวแฉกเล็กค่ะ ก่อนอื่นทริคเล็กน้อยนะคะ เราจะใช้เข็มปักแผ่นเฟรมตัวนี้แทงนำทางก่อนที่จะเอาน็อตลงไปค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่มีไขควงเล็กนะคะ เราก็มีขายอยู่ในร้าน ซึ่งก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าต้องการสั่งซื้อก็อย่าลืมดูโลโก้กับชื่อร้านด้วยนะคะ เพราะว่าภาพที่เราถ่ายนะ อาจจะไปอยู่ในร้านอื่น ซึ่งเราก็เพิ่งไปเห็นภาพสินค้าของตัวเราเองนะคะ ทั้งที่เราผลิตเอง แล้วก็ทั้งอันที่ไม่ได้ผลิตเองเนี่ย ไปโผล่ที่ร้านอื่น ขนาดป้ายประกาศของร้านก็ยังเอาไปเลย โอเค เราพูดไปนะคะ เราก็ขันน็อตไปด้วย อันนี้ก็แน่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกฝั่งนะคะก็หันด้านน็อตให้มาอยู่ด้านเดียวกัน แล้วก็ขันน็อตให้แน่นค่ะ เราก็ถักสายเชือกร่มกับท่อเกือกม้ากันได้แล้วเนาะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะคะ สวัสดีค่ะ